สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไปเนาะ งวดก่อนนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ห้ากับหนึ่งนะคะ แอดมินไปจับห้านะคะ หลุด ถ้าใครรูดหนึ่งนะคะ ก็ได้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนาเข้าอยู่บนนะคะ ตารางของเราก็มาไม่ผิดหวังนะคะ ถ้าใครรูดหนึ่งได้เฮกันนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สายวิ่งนะคะ ก็จะมี ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง แปด สี่ นะคะ เม็ดเดียวนะคะ แอดมินให้สองนะคะ ให้สองกับเก้านะคะ แต่แอดมินจะ รูดสองนะคะ ก็จะมี สองศูนย์นะคะ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น สองศูนย์ สองแปด ทำไมมีแปดเก้าตายแล้วพี่น้อง สองเก้านะคะ พี่น้อง สองเก้านะคะ สองเก้าอันนี้แปด แปดเก้าไม่รู้มาจากไหนนะคะ สองห้า สองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคู่นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า